สเกลก็คือคุณต้องมองเป็นคู่สาย chromatic ก็เช่นกันคุณต้องมองเป็นคู่สายเวลาคุณเล่น6สาย เนี่ยคือ1คู่ นับ1 2 1 2 1 2 1 2 1 2สาย3กับสาย4 1 2 1 2 1 2ให้ดูมือขวาผม ดีสลับหลอด สาย1กับ2ฝึกแบบเนี้ยเป็นคู่อย่ามองเป็นทั้งหมดมองเป็นทั้งหมดเนี่ยรกแน่นอนมั่วนะครับถ้ามองเป็นทั้งหมดมันจะเยอะสำหรับคนเพิ่งเริ่มผมมองเป็นคู่จาก6สายจะเหลือ3สายนะครับแล้วมันจะทำให้เราไม่สับสน1คู่1 2 3นะ1 2 3นะคุณต้องฝึก chromatic กับสเกลในทุกวันนะเพราะว่ามันฝึกกำลังนิ้วของคุณถ้าคุณไม่มีกำลังนิ้วนิ้วคุณไม่เสถียรคุณก็เล่นออกมาไม่เพราะถึงคุณจะดู tab ดูโน้ตดูวิธีการโซโล่มานิ้วคุณไม่เสถียรคุณเล่นไม่ได้หรอกการเล่นของคุณไม่ใช่มาจากโน้ตที่คุณดูการเล่นที่ดีคือมันมาจากการฝึกฝนกายภาพทักษะของคุณทั้งหมดมืออาชีพเขามองรู้เลยว่าถ้าคุณเล่นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยเขาดูออกหมดสำเนียงที่ได้เสียงที่ได้ยินอย่างเงี้ยเพิ่งเริ่มเล่นมานานหรือว่าเป็นระดับมืออาชีพแล้วเขาจะดูออกหมดทีนี้การฝึกสเกลก็ฝึกเป็นคู่นะฝึกเป็นคู่เหมือนกันสเกล C box G dominant 7 1 2 3 1 2 3ถ้าเข้าใจบล็อกนี้แล้วจะเล่นเป็น double นะ ประมาณนี้ก็ได้หรือว่าไม่ต้อง double เล่นเป็นสายละครั้งไปเลย ถ้า double ก็ เริ่มสาย5อีกที เริ่มสาย4อีกที เริ่มสาย3แต่ double เป็นคู่ นะ เนี่ย1คู่ สาย5กับสาย4แล้วก็สาย4กับสาย3แล้วก็สาย3กับสาย2แล้วก็สาย1กับสาย2ต่อเนื่องกันก็ นับ1 2ถ้าเล่นบล็อก C แต่คุณต้องเล่นช้าๆ เนี่ยทุกวัน ฝึกเนี่ยทุกวันนะครับนะ